บอกว่าวันนี้จะมาที่แคร์พระราม3เนาะแล้ว เหมือนตอนเช้าอ่ะอยู่ดีๆก็ มีการตัวร้อนขึ้นมาแบบผิดปกติอ่ะเหมือนจะไม่ไหวเหมือนมีอะไรแบบมันจะไม่ให้เราไปไม่ให้ได้อะไรเงี้ยมันมีอะไรจะหยุดเราไว้อะไรเงี้ย แต่ด้วยใจที่เราปรารถนาแบบจะมาเนาะแบบก็ตอนพักเที่ยงก็แบบอธิษฐานขอเนาะอธิษฐานขอก็พูดภาษาพระวิญญาณนะครับก็แบบขอแบบให้อาการที่มัน ตัวร้อนอะไรเนี่ยให้มันหายไปเลยให้พระเจ้านี่ยกออกไปอะไรเงี้ยก็ แต่เราก็อธิษฐานขอแบบทุกขณะแบบที่แบบเดินไปทำนู่นทำนี่ทำงานนะครับเราก็อธิษฐานขอว่า ขอให้แบบ วันนี้ได้มาแบบพบพี่น้องได้มาพบพระเจ้าอะไรเงี้ยก็แบบก็ขอบคุณพระเจ้าที่แบบ พระเจ้าแบบช่วยแบบ เยียวยารักษา แล้วก็ช่วยให้แบบ คือที่แรกผมช่วงเช้าอ่ะผมนึกว่าผมจะมาไม่ไหวแล้วอ่ะคือแบบผมก็เลยแต่ผมยังไม่ได้บอกใครแบบแต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยผมได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือหลัง4 โมงเย็นมาผมว่าอาการมันค่อยๆดีขึ้นอาการมันค่อยๆดีขึ้นตั้งแต่บ่าย 2มานะครับอาการมันเริ่มดีขึ้นแล้วก็ไม่มีตัวร้อนคือตัวร้อนมันอยู่ดีมันก็ร้อนขึ้นมาผมก็แปลกใจมากเลยมันหนักหัวมากแล้วก็ตัวร้อนขึ้นมาผม ก็ประหลาดใจกับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ พระเจ้าก็ขอพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ในสิ่งที่เราขออะไรเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าครับผม
ขอแบ่งปัน ตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้านะคะ8 เดือน แต่เป็นเบาหวานความดัน ไขมันมา3 ปี ภาย8 เดือน ไปตรวจเมื่อวันที่2ค่ะ หมอบอกว่าปกติหมดทุกอย่างเลย หายไปเลยพี่ทำได้ยังไงคะคุณหมอบอก พี่ไปทำยังไงถึงได้ปกติเหมือนคนปกติเลยไม่เป็นแล้วอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้านะในใจขอบคุณพระเจ้า ที่รักษาอย่างเป็นมา3 ปี แต่8 เดือนแค่8 เดือนหายโดยเหมือนกับเราเพิ่งเป็นแล้วหายอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ดูแลในปีนี้
อาการ หลายๆโรคหลายๆอาการอาการเครียด ก็หาย แล้วอาการเครียดนี่เป็นมานานแล้วถ้า อะไรที่มันกระทบกระเทือนหน่อยมันจะตึงขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอาการนั้น ก็ขอบคุณพระเจ้าปวดเข่าปวดขาหายหมดเลย เป็นที่แบบพระเจ้าอวยพรมากๆเลยเรื่องสุขภาพสิ่งที่แบบไปไหนมีคนถามว่าแม่ปวดขาไหมเห็นเดินฉับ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 ไม่ปวดนะ ฉันมีของดี ก็บอกเขา มีพระเจ้าที่ เสริมกำลังเรา ก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ที่พระเจ้านำให้เราไป
ตัวเองตระหนักได้ว่าอย่างหนึ่งคือ เมื่อก่อนเนี่ยก่อนมารับเชื่อพระเจ้าเนี่ย ซีแบบเป็นคนไปหาหมอเยอะมาก คือป่วยบ่อยมากแอดมิดบ่อยมากกินยา คือรู้จักร้านขายยาแบบแทบทุกที่แล้วก็เหมือนตัวเองเป็นหมออะรู้ว่าอาการนี้จะต้องกินยาอะไรคือแบบกินยาแบบบ่อยมากแล้วก็ พอวันนี้แฟนก็เลยถามว่าเธอแบบร้านขายยาที่ไหนดีแบบเขาอยากได้ยาถ่ายพยาธิคนด้วยเนาะ เราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า พระเจ้าตั้งแต่ลูกรับเชื่อมาเนี่ย ลูกไม่เคยป่วยเลย คือ ไม่เคยเลยอะค่ะคือแบบอาจจะรู้สึกนิดๆแต่ว่ามันชั่วขณะเดียวแบบเหมือนประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หายแล้วก็ไม่เคยเป็นแบบ ไม่เคยป่วยจริงๆก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะก็
ศุกร์ที่แล้วก็คือพอดีไปหาหมอเพราะว่าหมอนัดจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คือแบบเคยเป็นไทรอยด์แล้วก็หายแล้วก็พอดีแบบมีช่วงหนึ่งปีที่แล้วมันแบบเริ่มมันเลือดมันก็เริ่มกลับมาอีกนิดนึงหมอก็ให้ยามา แล้วก็ พอให้ยามาเราก็ไม่ได้กินเลย แล้วก็แถมแบบว่าแล้วพ่อเราก็แบบหายแล้วล่ะพ่อก็ทุกทีไปกับพ่อก็เลย พ่อก็ไม่ไปเราก็เลยไม่ไปหยุดไปเกือบหยุดไปปีหนึ่ง ก็เลยแล้วพอเมื่อวันศุกร์ก็คือก็ ไปตามนัด แล้วก็แบบ พอเขาก็ตรวจเลือดอะไรเงี้ย ก็แบบหมอถามว่าไม่ได้กินยามานานขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ย เราก็แบบไม่กล้าบอกหมอเพราะว่าตั้งแต่หมอให้มาก็ไม่ได้กินเลย แต่ก็แบบก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะหมอ ประมาณปีแล้วนะไม่ได้มาไม่ได้กินมาปีนึงแล้วใช่ไหมใช่ค่ะ อ๋อแต่ผลเลือดดีนะไม่เป็นไรเลย แล้วแบบว่าขอบคุณพระเจ้าแบบว่า หมออึ้งมากหมออึ้งมากว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ได้กินยาปีนึง แล้วแบบผลเลือดปกติทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันเหมือนจะแบบอันนั้นแล้วด้วยมันเหมือนจะแบบเริ่มจะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนจะเริ่มจะกลับมา ก็ขอบคุณพระเจ้าแบบว่าหมอก็เลยว่าถ้างั้นนัดอีกทีปีหน้าเลยละกันหรือไม่งั้นถ้าคุณไม่รู้สึกว่า ไม่สบายถ้าคุณรู้สึกว่าไม่สบายถึงค่อยมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็แบบนำพา ไม่เป็นแล้ว ค่ะ
เอเมน